ตอนนี้นะครับเรายังคงอยู่ในแปลงทุเรียนแปลงเดิมนะครับ แปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับ มีทั้งหมด 210 ต้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการกำจัดนะครับ โรคฟิวซาเรียมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูไฟท็อปนะครับ เนื่องจากว่านะครับสวนทุเรียนแปลงนี้หนักมากนะครับ ปีนี้น้ำท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทำในขั้นตอนแรกคือเรากำจัดฟิวซาเรียมได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเคลียร์นะครับในเรื่องของไฟท็อปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของไฟท็อปนะครับ เนื่องจากว่าแปลงนี้น้ำท่วมขังนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีไฟท็อปเกือบทุกต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลักษณะของไฟท็อปนะครับนี่นะครับ จะเป็นรอยกัดกินของเชื้อรานะครับ จะเป็นรอยสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็แสดงว่า เชื้อรากินมานานแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจ้ำๆออกสีดำสีน้ำตาลนิดๆนะครับ แสดงว่าไฟท็อปเพิ่งเข้ารากนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือลักษณะของไฟท็อปนะครับ เนื่องจากว่าทุเรียนแปลงนี้ตอนออกแบบตอนเริ่มปลูกนะครับ ไม่ได้นะครับตั้งคุกนะครับ หรือว่าตั้งหลังเต่านะครับทำให้น้ำท่วมขังที่โคนนะครับ ทุเรียนสำคัญมากเลยนะครับ ถ้ามีน้ำท่วมขังที่โคนเนี่ยจะเป็นไฟท็อปเยอะมากนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆรอยนี้จะเป็นรอยขูดของปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ ปีนี้น้ำท่วมหนักนะครับ หนักมากนะครับ ทำให้นะครับไฟท็อปมากัดกินแผลเดิมนะครับ เราก็จำเป็นต้องขูดเพิ่มเติมนะครับ แต่ไฟท็อปนะครับ ที่กัดกินที่รากแบบนี้นะครับ เริ่มกินจากปลายรากเข้าสู่โคนนะครับ ถ้ายังไม่ถึงโคน ถ้าเราขูดแล้วทายานะครับ โอกาสหาย 100% นะครับ รักษาง่ายนะครับ แต่ถ้าไฟท็อปกินรอบโคนนะครับ ในกรณีนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าเริ่มกินรอบโคนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเราจะทำการขูดนะครับ แต่ห้ามขูดถึงเนื้อไม้นะครับ แล้วทำการกรีดนะครับ แล้วทายานะครับ โอกาสรอดนะครับ อยู่ที่ 50-50 นะครับ หรือบางทีอาจจะน้อยกว่า 50 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ไฟท็อปกินไปรอบโคนแบบนี้แล้วนะครับ โอกาสรอดนะครับ บอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ แต่ก็ต้องทำใจนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ตั้งคุกนะครับทำให้น้ำขังโคนนะครับ นี่นะครับ มีลูกด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับนั่นก็คือฟิวซาเรียมนะครับ กับไฟท็อปนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ อย่าให้เป็นไฟท็อปผสมฟิวซาเรียมนะครับ เพราะว่าจะรักษายากนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างเช่นเคสนี้นะครับ เคสนี้จะเป็นไฟท็อปผสมฟิวนะครับ บอกเลยนะครับ อาการหนักนะครับ แต่ว่าเราก็ทำการขูดไล่เชื้อไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดนะครับ หลังจากนั้นเราจะทายานะครับ แต่ต้นนี้ยังไม่รอบนะครับ ยังเหลือด้านโน้นอีกนิดนึงนะครับ เมื่อเราทำการขูดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกรีดที่ต้นก่อนนะครับ เพื่อให้ยาแทรกซึมเข้าไปนะครับ เมื่อเราขูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทายาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เฝ้าดูอาการนะครับว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ แปลงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าแปลงนี้หนักจริงนะครับ มีทั้งฟิวซาเรียมไฟท็อปนะครับ แล้วก็ไฟท็อปผสมฟิวซาเรียมนะครับ จบครบในแปลงเดียวเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเคลียร์ฟิวซาเรียมเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้ทำการเคลียร์ไฟท็อปเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ผมจะมาอัปเดตนะครับ สถานการณ์ของแปลงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ